ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ จงขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งใด เมื่อเราขัดสน แต่พระเจ้าทรงมั่งคั่ง เมื่อเราจำกัด แต่พระเจ้าไม่มีขีดจำกัด พระเจ้าทรงสัพพัญญู ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง เราเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้ เราเชื่อไหมว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระเจ้าเป็นความหวังของเรา พระเยซูได้ตรัสว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด เมื่อเราเชื่อจงขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระสัญญาที่เป็นจริง ลูกขอบคุณการช่วยกู้จากปัญหาทั้งปวง ลูกขอบคุณการจัดเตรียมที่พร้อมรออยู่ ลูกขอบคุณการอัศจรรย์ที่เกินความเข้าใจ สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ลูกคิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แก่ลูกแล้ว ลูกจะเชื่อและไม่หวั่นไหว ลูกขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า และคาดหวังว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นจะเกิดขึ้น เพื่อลูกจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1